ทำอะไรอ่ะทำไมไม่หยอดกระปุกล่ะลูก
หยอดสิลูก
เออหยอดหยอด ยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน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 
เจ็บ
อ่ะแล้วหยอด หยอดให้เสร็จแล้ว ทำอะไรอ่ะ จะยัดเข้าไปอะไรตรงนั้นน่ะ ฮะ เล่นอะไรอ่ะ อ่ะหยอดหยอดหยอดให้หมดนะลูก
ป้าหยด ป้าหยด ป้าหยด
จ้ะ มา
ป้า
มา ป้าหยอด ป้าหยอด